เอาละครับกลับเข้าสู่เกมกำแพงซ่ากันต่อนะฮะแน่นอนนะครับในวันนี้นะครับทีมสีแดงคือแชมป์ และทีมแชมป์ในวันนี้นะมีโอกาสชิง หนึ่งหมื่น บาทนะครับจากกาแฟเนเจอร์กิฟต์ กำแพงโบนัสในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความความหวัง
ครับผม
ความยุติธรรม
นี่แหละครับบ้านเมืองเราต้องการคำสองคำนี้ครับ
เพราะฉะนั้นพวกคุณจะต้องเป็นยอดมนุษย์ เป็นยอดมนุษย์นะฮะเพื่อสร้างความหวังให้กับมวลมนุษยชาติ
ผมพร้อมแล้วครับผมพร้อมที่จะแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์แล้วครับ
พร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area
เดี๋ยวเราติด
พร้อมครับพร้อมนะฮะถ้าพร้อมแล้วขอให้ได้
เอาก่อน
หนึ่งหมื่น บาทจากกาแฟเนเจอร์กิฟต์ไปครองนะฮะกำแพงซ่า
ปัด เป็นคุณเบิร์ตอีกครั้งครับที่ทำกำแพงหักด้วยก้นของเขาดูจากภาพช้านะครับทุกคนเขายืนประจำตำแหน่งกางแขนได้อย่างถูกต้องแล้วครับแต่ติดตรงไหนครับติดตรงก้นคุณเบิร์ตครับดูนะครับว่าติดเต็มๆครับก้นนั้นดันงอนแหลมล้ำออกมากำแพงก็เลยหักอดได้โบนัสไปเพราะก้นเจ้ากรรมแท้ๆนี่เอง
น้องเบิร์ตครับเมื่อกี้พี่ขอโทษด้วยที่พี่สัมผัสน้องด้วยเท้าของพี่พี่ขออภัยแต่น้องสมควรได้รับโทษนั้นอยู่แล้ว เห็นชัดๆเลยว่าภาพ ภาพ replay เนี่ยโอ้โหโดนก็น้องยอมรับไหมครับไม่เป็นไรครับพี่โอเคทีมเราคือทีมชนะครับ
แต่ที่แน่ๆนะถึงจะเป็นทีมชนะในวันนี้นะฮะแต่ก็ไม่ได้รับ หนึ่งหมื่น บาทจากกาแฟเนเจอร์กิฟต์นะครับน่าเสียดายมากนะฮะต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับทีมสีน้ำเงินแล้วก็คุณโจโจ้ขอบคุณมากครับ
ห่วยบ้า
ครับ
ขอบคุณทีมแชมป์นะสีแดงและคุณบวยขอบคุณครับ คุณบวยฮะ ขอเชิญมาอีกนะ
ยินดีเลยครับพี่หนุ่ม
ยินดีนะครับ
ยินดีครับ
จะมากับเขาไหมฮะ หรือมาก็ชนะอีก
ผมขออนุญาตเอาคนที่เก่งกว่านี้เอาจาพนมมาดีกว่าครับคราวหน้า
เฮ้ย จะสู้เขาได้ไหมเนี่ยจาพนมเนี่ย
เอา ผมเคยเล่นหนังเขาที่ผมรอดมาได้ผมเรียนแบบท่าเขานะครับ
เออเออเออนะฮะอ่ะคุณมาไหมคุณมาไหม
คราวหน้าผมจะฟิตมาเป็นอย่างดี
สู้เขาไหม
สบู่
สบู่สบู่
เห็นเห็นสบู่ทีไรลงไปอาบน้ำทุกทีเลยอ่ะ
คราวหน้าจะติดมาด้วยคราวหน้าติดมาด้วย
โอเคนะเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับสระว่ายน้ำ เจ ดี Pool และกาแฟ Nature Gift คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านท่านใดนะสนใจอยากร่วมเล่นรายการของเราสมัครเข้ามาได้เลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท HoleInTheWallThailand ดอท คอม นะครับหรือว่าอยากทราบข้อมูลข่าวสารเรื่องราวที่มาที่ไปยังไงในรายการของเรานะฮะเข้าไปชมได้นะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โฮลอินเดอะวอลไทยแลนด์ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกับพวกเราได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ